กลับมาพบกับเนื้อตัวก่อนชกวิเคราะห์ก่อนเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์และในเทปนี้ครับเนื้อตัวก่อนเกมในศึก ONE Friday Fight หรือ ONE ลุมพินีครั้งที่ 126 ประจำวันศุกร์ที่ 26 กันยายนนี้ถ่ายทอดสดครับในทุกแพลตฟอร์มของ ONE Championship ตั้งแต่เวลา 19:30 น.เป็นต้นไป ผู้นำในรายการครับคิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทพิกัดไม่เกิน 145 ปอนด์อีเรส เอ็นนาฮาชิมา 144.6 ในขณะที่คู่ต่อสู้ครับนาบิลอานันต์ครับมา 144.2 ปอนด์ อีเรส เอ็นนาฮาชินักชกเนเธอร์แลนด์เชื้อสายโมร็อกกันครับปัจจุบันอายุ 29 ปีสูง 178 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะคะแนนฮิโรกิอากิโมโตะเมื่อปีที่แล้วนะครับเรียกว่าว่างเว้นสังเวียนเนี่ยนับเป็นระยะเวลา 1 ปีเลยทีเดียวสำหรับทางด้านของอีเลสเอ็นนาฮาชิในขณะที่นาบิลอานันต์ครับนักชกไทยเชื้อสายอัลจีเรียครับปัจจุบันอายุ 21 ปีสูง 193 เซนติเมตรไฟล่าสุดครับคือการล้างแค้นเอาชนะคะแนนซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ได้สำเร็จครับ คู่นี้ครับในช่วง face off เกือบมีเรื่องครับเมื่อ ทั้งคู่ครับมีการกระทบกระทั่งครับเรียกว่าเกือบจะเปิดศึกก่อนจะเหตุการณ์จะสงบลงครับแล้วก็ขอโทษขอโพยกันไปครับแต่เป็นเครื่องยืนยันการันตีว่าน่าจะมีอะไรในใจน่าจะเดือดอย่างแน่นอนมากันที่รูปร่างของทั้งคู่ก่อนครับก็ไม่ต้องบอกอะไรกันเลยนะครับว่ารูปร่างของนาบิลอานันต์ครับเรียกว่าสูงยาวกว่าทางด้านของอีเลียสเอ็นนาฮาชินี่หลายเซนติเมตรเลยทีเดียว แต่นี่ครับเป็นครั้งแรกครับที่ทางด้านของนาบิลจะชกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งในรายการ ONE เคยชกก่อนหน้านี้มาครั้งครับก็ปรากฏว่าชนะน็อกก็จริงนะครับแต่ครั้งนี้ครับครั้งที่ 2 เจอกับระดับอดีตแชมป์โลกถือว่าไม่ง่ายอย่างแน่นอนแต่ข้อดีของนาบิลครับก็คงจะเป็นรูปร่างครับสไตล์การชกที่โอเคครับแม้ว่าจะเป็นเจ้าของแชมป์ muaythai ชก muaythai มาดีก็จริงแต่ทรงมวยแกเนี่ยปรับมาชกในรูปแบบของคิกบ็อกซิ่งได้ไม่ยากนะครับใช้หมัดได้ดีนะครับเข่าก็เป็นลักษณะแบบโยนแทงเรียกว่าชกทรงนี้ก็ได้ครับในขณะที่อีเลียสเอนาฮาชิครับจุดเด่นก็คงจะเป็นเรื่อง speed ความว่องไวความคล่องตัวนะครับเข้าไวออกไวและที่สำคัญครับถอยใครชกกับเอ็นนาฮาชิรับประกันว่าปวดศีรษะปวด head อย่างแน่นอนแต่สำหรับวันนี้ครับผมเชื่อว่านาบิลอานันต์ครับน่าจะดีกว่าครับไฟที่ 6 ของอีเลสเอ็นนาฮาชิน่าจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ครับชี้ไปทางนาบิลครับน่าจะดีกว่าทางด้านของอีเลสเอ็นนาฮาชิคู่ต่อมาครับเป็นคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทครับพิกัดไม่เกิน 155 ปอนด์ชาโดสิงห์มาวินมา 154.6 ปอนด์ในขณะที่คู่ต่อสู้จากจีนครับหลิวเหม่งหยาง 153.6 ปอนด์ ชาโดสิงห์มาวินปัจจุบันอายุ 25 ปีนะครับสูง 179 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะน็อกบัมปาร่าคูยาเต้เพียงแค่ยกที่ 2 ครับ ในขณะที่นักชกชาวจีนนะครับ ปัจจุบันอายุ 22 ปี สูง 183 เซนติเมตร ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับโมฮัมเหม็ดเซซาลานีคู่นี้ดูเนื้อตัวรูปร่างเอาจริง ๆ แล้ว มาทางด้านของเนื้อตัวของหลิวเหมิงหยางครับ อาจจะดูลอยกว่าเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้มากนะ ส่วนหนาก็ไม่ได้เปรียบอะไรเยอะแยะนะ เรียกว่าคู่คี่เลยทีเดียว และดูไปดูมาหน้าก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าหลิวเหมิงหยางนะครับอาจจะดูขาวกว่าก็เท่านั้นเองคู่นี้หลายๆ คนมองว่าหลิวเหมิงหยางครับหมัดสังหารครับ นั่นเป็นเพราะว่าหลิวเหมิงหยางครับเอาชนะทางด้านของมาไซจิโนอิริแค่ไฟต์เดียวครับไฟต์เดียว แต่เล่นเอาจดจำกันทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าทุกวันนี้ไฟต์นี้ถ้าพูดถึงหลิวเหมิงหยาง ก็จะเอาไฟต์นี้มาพูดถึงเป็นประจำครับ แต่วันนี้เจอกับชาโดปัญหาของชาโดคงมีอยู่อย่างเดียวครับ คือประสบการณ์ในรูปแบบของคิกบ็อกซิ่งดูจะน้อยไปหน่อยนะครับ นี่คงจะเป็นปัญหาของชาโดแต่ถ้าดูจริง ๆ แล้วชาโดเองก็เป็นนักมวยที่น่าจะ adapt นะครับ คือกติกาเนี่ยจะน่าจะปรับได้ เพราะเป็นมวยเตะอยู่แล้ว เป็นมวยเตะมวยต่อยอยู่แล้ว อาจจะมีฟันศอกบ้างนะครับ ก็อาจจะต้องงดไปสำหรับฟันศอก วันนี้ครับก็จะต้องวัดในเรื่องของ IQ ของชาโดครับ ชกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งเนี่ย จะสามารถควบคุมตัวเองได้หรือไม่ครับ เอาแค่ไม่ผิดกติกาเท่านั้นครับ ผมยังดูว่าชาโดเหนือกว่าโดยเฉพาะลูกเตะครับเตะแต่ละทีนี่รู้เรื่อง ในขณะที่หลิวเหม่งหยางครับ เจอกับโมฮัมหมัดเซียซาลานี่ยิงเซียซาลานี่ชกคิกบ็อกซิ่งไม่กี่ไฟต์นะ เพราะว่าเจอเซียซาลานี่ก็เรียกว่าไปไม่เป็นเหมือนกันโดนเตะที่เรียกว่าโอ้โหลากเลือดเหมือนกัน ผมยังดูว่าชาโดครับควบคุมเรื่องสไตล์การชกครับ ไม่เผลอออกอาวุธที่มันไม่ควรออกไปนะครับ ผมดูว่ายังไงชาโดน่าจะเหนือกว่าทางด้านของหลิวเหมิงหยาง จัดไปที่ชาโดสิงห์มาวินครับ ชกคิกบ็อกซิ่งครั้งแรก แจ้งเกิดได้อย่างแน่นอน คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัด 140 ปอนด์เมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิม มา 139.6 คู่ต่อสู้จากฝรั่งเศสครับแอนตากาเซมมา 139.2 ปอนด์เมืองไทย PK แสนชัย ปัจจุบันอายุ 31 ปี สูง 173 เซนติเมตร ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเสกสรรอขวัญเมือง ในขณะที่แอนตากาเซมครับนักชกฝรั่งเศสเชื้อสายเบลารุสครับมา อายุ 26 ปี สูง 183 เซนติเมตร ไฟต์ล่าสุดคือการชนะน็อกพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวาลี รูปร่างไม่ต้องพูดครับคู่นี้แม่เมืองไทยของเราเรียกว่าเตี้ยและสั้นกว่าทางด้านของแอนตาคาเซมแบบชัดเจน แอนตาคาเซมจริงๆเป็นนักชกที่มีพลังกำปั้นสังหารนะครับ เรียกว่าต่อยนับต่อยน็อกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหามันคงอยู่ที่เมืองไทยครับ โดนเนี่ยโดนจังๆ โดนแม่นๆ โดนหนักๆไปเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าทนหมัดได้อะเชื่อว่าถ้าอยู่วงในเนี่ยแอนตากาเซมจะบันเทิงอย่างแน่นอน เพราะทั้งเข่าทั้งศอกรับประกันว่านักชกฝรั่งเหนื่อยแน่ๆคู่นี้ชี้ไปทางเมืองไทยนะครับทนหมัดได้อย่างเดียวเท่านั้นพอ รับประกันว่าที่เหลือหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอน ชี้ไปทางเมืองไทย คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัด 140 ปอนด์เสกสรร อ.ขวัญเมืองมา 139.8 ไฟนี้เจอกับเสือแบล็คทอพาน 49 มา 139.4 เสกสรรปัจจุบันอายุ 36 ปีสูง 170 เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเมืองไทย พีเคแสนชัย ในขณะที่เสือแบล็คครับอายุ 29 ปีสูง 170 เซนติเมตรไฟล่าสุดแจ้งเกิดครับด้วยการชนะคะแนนแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน คู่นี้ปาดหัวตัวเท่ารูปร่างใกล้เคียงครับแต่หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วครับว่าเสกสรรช่วงนี้สภาพร่างกายอาจจะไม่เหมือนเดิมอาจจะไม่เหมือนช่วงตอนพีคตอนสดๆตอนห้าวๆในขณะที่เสือแบล็คครับตอนนี้ครับกลับมาแจ้งเกิดได้แล้วดูเหมือนว่าความมั่นใจและก็สภาพร่างกายสภาพจิตใจดูเหมือนจะดีขึ้นตามลำดับครับคู่นี้ เป็นการเจอกันครับระหว่างเสกสรรซึ่งเคยเป็นฮีโร่ในอดีตของเสือแบล็ควันนี้เสือแบล็คก็ต้องมาเจอกับฮีโร่ของเขานะครับผมยังเชื่อว่าถ้าเกิดเสือแบล็คมันอยู่ที่สภาพจิตใจของเขานะฮะถ้าเกิดขึ้นไปเจอกันแล้วไม่แหยงไม่กลัวไม่รู้สึกตกอกตกใจยังดูว่าสภาพร่างกายของเสือแบล็คครับน่าจะดีกว่าเสกสรรครับชี้ไปทางเสือแบล็คครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเสกสรร อ.ขวัญเมืองไปได้ คู่ต่อมาครับเป็นคู่แค้นข้ามภพข้ามชาตินะครับ muaythai ในพิกัด 147 ปอนด์อเล็กซิโอ มาลาเทสตาจากอิตาลีมา 146.8 คู่ต่อสู้ของเขาครับปตท.อภิชาติฟาร์มมา 145.8 ปอนด์คู่นี้มาลาเทสตานักชกอิตาลีนะครับอายุ 23 ปีสูง 175 เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับยอด IQ อพิมลศรีปตท.อายุ 27 ปีครับสูง 178 เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการแพ้คะแนนให้กับเอเลียสอับเดลาลี ไฟนั้นปตท.ชก 155 นะครับแต่ไฟนี้ครับทำน้ำหนักลดลงมาชกในพิกัด 147 ปอนด์รูปร่างช่วงชกก็ต้องบอกว่าปตท.ดูจะลอยกว่านะครับลอยกว่าอย่างเห็นได้ชัด คู่นี้ต้องดูไปที่ปตท.ครับว่าเจ้าตัวเนี่ยทำน้ำหนักมาชกในพิกัดนี้ในรอบเกือบ10 ปีครับเรียกว่าไม่เคยชกน้ำหนักเนี่ยนานมาถึงเกือบ10 ปีเลยทีเดียวนะครับทำลงมาแล้วเนี่ยทำได้ก็จริงแต่มีแรงไหมลูกหนักลูกดุลูกทนเนี่ยมันยังครบอยู่ไหมอันนี้คือปัญหาแต่ผมยังเชื่อว่าน่าจะเป็นฝ่ายยำแค้นเอาชนะอเล็กซิโอมาลาเทสตาได้อีกไฟต์ครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในรุ่นฟลายเวทพิกัดไม่เกิน135 ปอนด์คู่ล้างตาคู่แก้มือครับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะครับมา 134.6 ปอนด์ในขณะที่คู่ต่อสู้ครับป้อมเพชรพานทองยิมมา 134.4 ปอนด์ ยอดเหล็กเพชรนะครับปัจจุบันอายุ 30 ปีนะครับสูง 162 เซนติเมตรไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนป้อมเพชรพานทองยิมคู่ต่อสู้ในวันนี้มานะครับในขณะที่ป้อมเพชรนะครับอายุ 27 ปีสูง 170 เซนติเมตรไฟล่าสุดชกกันมานะครับก็แพ้ทางด้านของยอดเหล็กเพชรมานะครับรูปร่างช่วงชกครับก็เห็นได้ชัดครับว่าป้อมเพชรดูจะได้เปรียบหนที่แล้วครับปรากฏว่าป้อมเพชรแพ้มาครับแพ้แบบหลายๆคนมองดูแล้วยอดเหล็กเพชรแพ้ควรที่จะแพ้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นไฟนี้ครับผมดูว่าป้อมเพชรเนี่ยโดนอาวุธยอดเหล็กเพชรแล้วทนได้โดนแล้วไหวอะเอาอยู่อะ ยอดเหล็กเพชรเอาทางด้านของป้อมเพชรไม่ลงเชื่อว่าหนนี้ครับป้อมเพชรแค่เตรียมร่างกายมาให้ดีอย่างเดียวครับขอให้ทนได้รับประกันว่าเบียดเสียดสีไปแล้วป้อมเพชรครับน่าจะดีกว่าทางด้านของยอดเหล็กเพชรอ.อัจฉริยะ คู่ต่อมาครับ muaythai รุ่นสตรอเวทพิกัดไม่เกิน125 ปอนด์ 3A ไก่ย่าง5ดาวนะครับมา 126.4 ในขณะที่คู่ต่อสู้จากเมียนมานะครับตุยลินทัศมา 124.8 คู่นี้มองดูแล้วก็แปลกนะครับแม่ตุยลินทัศนี่แม่เหมือนจะใหญ่กว่าทางด้านของ 3A ซึ่งน้ำหนักมาเกินนะครับ 3A ปัจจุบันอายุ 41 ปีสูง 168 เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับโจนาธานดิเบลล่า ในขณะที่ตุยลินทัศน์ครับอายุ 22 ปีสูง 169 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะน็อกโชคปีชาพีเคแสนชัยมาในยกที่ 2 นะครับคู่นี้อย่างที่แจ้งไว้ครับ 3A ไก่ย่าง 5 ดาวครับทำน้ำหนักไม่ได้ตามพิกัดที่ตกลงไว้ในรุ่นสตรอเวทคือ 125 ปอนด์มาเกินไปประมาณ 1.4 ปอนด์ครับทำให้ต้องยินยอมจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้กับตุยลินทัศน์ครับโดยทั้งคู่ครับเห็นพ้องที่จะดำเนินการแข่งขันต่อไปวันนี้ก็อย่างที่แจ้งไปครับรูปร่างตุยลินทัศน์ดูจะเหนือกว่า ตุยลินทัศน์นี่เป็นนักชกพม่าที่ค่อนข้างที่จะเป็นสไตล์ที่แปลกไปนะครับเพราะว่าเป็นนักชกรอจังหวะดักสวนนะครับวันนี้เจอกับ 3A ซึ่งเป็นนักชกประเภทแบบรอสวนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันนะอาวุธคมครบเครื่องเตะได้หนักเตะได้แรงครับปัญหาของ 3A ครับคือการหยุดนานครับแต่ถ้าไม่พลาดท่าครับไปโดนหมัดเรียกว่าหมัดพระเจ้าของตุยลินทัศน์หล่นนับน็อกครับยังเชื่อว่ากระดูก muaythai ครับน่าจะช่วยได้ อีกทั้งจังหวะฝีมือครับจังหวะการออกแข้งซ้ายนี่ดูจะดีกว่าเพราะเกมนี้น่าจะเป็นการชิงจังหวะกันออกและจังหวะที่ดีนะครับน่าจะอยู่ที่ 3A ครับชี้ไปทาง 3A ครับน่าจะดีกว่านักชกเมียนมาครับตุยลินทัศน์ คู่ต่อมาครับคิกบ็อกซิ่งในพิกัด 140 ปอนด์แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินมา 144.2 คู่ต่อสู้จากตุรกีครับอาลีโคยุนชูมา 139.4 แสงอาทิตย์ปัจจุบันอายุ 21 ปีสูง 174 เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเสือแบ็คทอผ่าน 49 อาลีโคยุนชูนะครับ 24 ปีอายุนะครับสูง 174 เซนติเมตรไฟล่าสุดชกในรูปแบบ muaythai ครับชนะคะแนนโยตะชิเกโมริ รูปร่างช่วงชกก็ดูเหมือนว่าทางด้านของแสงอาทิตย์ดูจะ ลอยกว่านิดๆนะครับแต่ความหนาเนี่ยอยู่ที่อาลีนะครับและคู่นี้ครับแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินทำน้ำหนักไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้นั่นคือ 140 ปอนด์ต้องยอมจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้กับอาลีโคยุนชูน้ำหนักเกินไปประมาณ 4.2 ปอนด์นะครับและทั้งคู่ครับก็ยังเห็นพ้องที่จะดำเนินการแข่งขันต่อไปวันนี้ผมยังมองไปที่อาลีโคยุนชูนะครับแม้ว่าเราจะเห็นฟอร์มแกน้อยแต่นี่ต้องบอกครับดีกรีนี่เจ้าตัวนี่ชกคิกบ็อกซิ่งมาประมาณ 300 ไฟท์ ในรูปแบบสมัครเล่นแถมเป็นคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบ K1 นะเป็นกติกาที่สอดคล้องกับกติกาที่ชกหรือทำการแข่งขันใน ONE มากที่สุดนะครับดูแล้วเข้าทาง basic นี่แน่นปึกโหงานนี้ครับแสงอาทิตย์ดูจะเหนื่อยครับชี้ไปทางอาลีโคยุนชูนะครับ คู่ต่อมาครับ muaythai รุ่นสตรอเวทพิกัดไม่เกิน 125 ปอนด์นักชกเวียดนามครับฮวงห่วงฟีมา 124.6 ในขณะที่คู่ต่อสู้น้องชายของนาบิลอานันต์ครับยูนิสอานันต์ครับมา 125 ปอนด์พอดีพิกัดครับฮุนห่วงฟีนักชกเวียดนามอายุ 28 ปีนะครับเป็นเจ้าของแชมป์เวียดนามครับ Road to ONE เวียดนามนะครับในขณะที่ยูนิสครับอายุ 18 ปีสูง 178 เซนติเมตรนะครับไฟล่าสุดชนะคะแนนหลิวจุนเฉารูปร่างช่วงชกก็ต้องบอกเลยครับว่ายูนิสได้เปรียบทางด้านของนักชกเวียดนามอยู่เรียกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับนักมวยเวียดนามคนนี้นะครับดีกรีชกแบบสมัครเล่นถือว่าไม่น้อยเลยนะครับเคยเป็นเจ้าของแชมป์ WBC muaythai อินเตอร์เมื่อปี 2023 นะครับชกสมัครเล่นนะเหรียญทอง muaythai ชิงแชมป์เอเชียเมื่อปีนี้นะครับแล้วก็เคยได้เหรียญเงินซีเกมนะครับไฟนั้นนี่เจ้าตัวนี่แพ้กับอาลีสอเดชพันธ์ด้วย คือคู่นี้ครับแค่เห็นหุ่นก็อุ่นใจนะครับนักชกเวียดนามนี่ถ้าต่อยไม่โดนต่อยไม่หล่นนะครับเรียกว่าบทเบียดแล้วทางด้านของยูนิสไม่ยุบนะครับชี้ไปทางยูนิสอานันต์ครับยืนระยะได้ดีกว่าแน่นอนเอาวงอาวุธรูปร่างเหนือกว่าแน่นอนก็อย่างที่เขาบอกครับเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าครับ และคู่ต่อมาครับคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทพิกัดไม่เกิน 125 ปอนด์ลุยโบเทนโฮมา 124.2 ปอนด์จากโปรตุเกสจางเป๋ยเมียนมา 124.2 ปอนด์น้ำหนักนี่เท่ากันเลยครับจางเป๋ยเมียนนักมวยจีนลุยครับปัจจุบันอายุ 30 ปีสูง 170 เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้คะแนนโจนาธานดิเบลล่าส่วนจางเป๋ยเมียนครับ 21 ปีสูง 163 เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับ 3A ไก่ย่าง 5 ดาวคู่นี้ชกกันมาทีนะครับปรากฏว่าทางด้านของลุยโบเทโฮเป็นฝ่ายชนะจางเป๋ยเมียนมา รูปร่างช่วงชกก็ต้องบอกว่านักชกชาวโปรตุเกสนะครับ ดูจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับดูจะลอยกว่าชี้ไปทางลุยโบเทโฮครับน่าจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นเอาชนะทางด้านของจางเป๋ยเมียนไปได้อีกไฟหนึ่งครับ คู่ต่อมาครับเป็นคิกบ็อกซิ่งรุ่นออตตอมเวทพิกัดไม่เกิน 115 ปอนด์อดัมสอเดชพันธ์มา 114.4 คู่ต่อสู้ชาวญี่ปุ่นครับโทมะคุโรดะมา 113.6 อดัมสอเดชพันธ์นักชกมาเลเซียเชื้อสายไทยครับปัจจุบันอายุ 17 ปีสูง 170 เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับเพชร 3 หรือนายันโมเมดในยกที่ 2 ส่วนโทมะคุโรดะครับนักชกญี่ปุ่นอายุ 24 ปีสูง 165 เซนติเมตรไฟล่าสุดครับชนะน็อกนักชกไทยนะครับศิวราชวอลินทิดาในยกแรก รูปร่างช่วงชกอดัมดูจะได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดครับแต่ไฟนี้ครับชกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งอดัมบอกกับเราว่าเคยชกคิกบ็อกซิ่งเหมือนกันนะแต่เป็นคิกบ็อกซิ่งสมัครเล่นอยู่ 2 ไฟเคยชกอยู่ 2 ไฟนะครับในขณะที่โทมะคุโรดะนี่ไม่ต้องบอกเลยนะครับเจ้าตัวนี่เจ้าของดีกรีแชมป์ K1 ทั้งแชมป์ World Champion ทั้งแชมป์ที่เป็นแบบทัวร์นาเมนต์เรียกว่าในพิกัดนี้รุ่นนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับสำหรับโทมะคุโรดะชี้ไปทางโทมะคุโรดะครับกระดูกประสบการณ์ในรูปแบบของคิกบ็อกซิ่งเหนือกว่าอดัมสอเดชพันธ์อยู่เยอะครับงานนี้ครับกระดูกเนี่ยไม่ได้มีไว้ต้มซุปย่างแน่นอนครับ และคู่แรกในรายการครับ muaythai ในพิกัด 120 ปอนด์นะครับ เอนโซ กาลิส นักชกฝรั่งเศสมา 118.4 ในขณะที่คู่ต่อสู้ชาวญี่ปุ่นครับ จูไรอิชิมา 119.8 เอนโซ กาลิส นักชกฝรั่งเศส 21 ปีอายุนะครับ สูง 174 เซนติเมตร ไฟล่าสุดชนะน็อกเผด็จศึก NF ลูกสวนในยกที่ 2 จูไรหรือว่าจูไรอิชิอินะครับ ปัจจุบันอายุ 20 ปี สูง 175 เซนติเมตร ไฟล่าสุดชนะน็อกมวยเมียนมานะครับ ฮาเลออมในยกที่ 3 คู่นี้บอกเลยครับ วัดกันที่จังหวะ speed ฝีมือรูปร่างก็ใกล้เคียงกันนะ วัดกันที่จังหวะการออกอาวุธครับ ซึ่งผมดูแล้วจูไรอิค่อนข้างที่จะออกได้คมกว่ารวดเร็วว่องไวกว่า ใกล้เคียงครับ จริงๆแล้วใกล้เคียงกัน แต่ยังชอบไปที่นักชกญี่ปุ่นครับ จูไรอิอิชิอิหรือจูไรนะครับ น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของเอนโซ กาลิส นักชกจากฝรั่งเศสไปได้ และนี่ครับก็คือทั้งหมดของเนื้อตัวก่อนชก วิเคราะห์ก่อนเกม โดยผมครับใหญ่ ลำนารายณ์ในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ 126 ประจำวันศุกร์ที่ 26 กันยายนนี้ ถ้าเพื่อนๆครับชอบในคอนเทนต์ของเรา ฝากกดติดตามมวยเด็ดสังเวียนเดือดได้ในทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ